ดิวิชั่น 2 ดิวิชั่น 2 เอา ลุย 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 เอ้า ทางนั้นข้ามแปหรือจั่งใด โอ้ย <laughs> จักขวดก่อ สี่ขวด สี่ขวดนะ โอเค โอเค โอ้ย <laughs> โว้ย เตะหรือแปเนาะบัดนี้
เตะใส่ดังได้ทุกคนนะ
<laughs> ตาบอดได้ขังซุ่มไว้นั่น
เตะใส่ลิขิตดวงเพิ่นแน่น่ะ
<laughs> นั่นน่ะ <laughs> โอ้ นักกีฬาเยอะครับมื้อนี้ บางหลง บางหลง มา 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 เตะเขกเข่าก็มีนี่สนามนี่ เตะเขกเข่า เตะเอายาง <laughs> เออ เตะเขกเข่าก็มีสนามนี่ เออ เตะเอายางในสนามนี่ ถ้าผู้ใดสนใจ